จริงๆแล้วเนี่ยในการมาปฏิบัติตอนเนี้ย เราทำอยู่ในฐานของสมถะเป็นส่วนใหญ่เลย เพราะว่าเรายังทำวิปัสสนาไม่ได้ เรายังเป็นเพียงแค่ ผู้ที่ เขาเรียกว่า ลับคมแห่งปัญญาก็คือมาทำหินลับมีดเราเป็นเพียงแค่ผู้ที่จะเอาชนะกิเลสได้โดยศีล ให้เขาสงบระงับ ได้ทางกายวาจา และก็เป็นผู้ที่ทำให้ตัวนิวรณ์เนี่ยหรือที่เรียกว่าเป็นโรคร้ายของจิตใจเนี่ยไปทำให้จิตใจของเราเนี่ยไม่เป็นโรค ทำให้จิตใจของเราเนี่ยรักษาใจของเราเนี่ยไม่ให้มีเครื่องกั้นความ ดีของเราเนี่ยก็คือนิวรณ์ทั้งหลายที่มันพลุกพล่านออกมาเพราะกิเลสทั้ง3ตัวคือ ราคะโทสะโมหะนี่แหละถ้าเราทำในขั้นนี้เราไปรีบร้อนแล้วก็ไปพิจารณาไป รีบทำวิปัสสนาเลยเนี่ย วิปัสสนานั้นก็จะเป็นเรื่องที่ผิวเผิน แต่ถ้าเกิดจะเป็นลักษณะของการนึกถึงธรรมตามความเป็นจริงและทำให้ใจสงบอันเนี้ย ถือว่าเป็นการโยนิโสแล้วก็ทำให้ใจสงบลงแล้วก็มาสำรวมอยู่กับอารมณ์กรรมฐานมีลมหายใจเป็นต้นเนี่ยก็ถือว่าเราเนี่ย ก็ทำได้ดีแล้วแต่ไม่ใช่ว่าไปทำแบบเห็นการเกิดดับของนามรูปแล้วก็ไปยกขึ้นสู่ไตรลักษณ์อันนี้เรายังทำขั้นนั้นไม่ได้ เพราะเรายังไม่มีกำลังสมาธิพอเลยเรายัง สกัดกั้นนิวรณ์หรือโรคทางใจของเราเนี่ยยังไม่ได้เลยการที่เราเนี่ยจะมีธรรมะรักษาใจเนี่ยทำให้ใจของเราบริสุทธิ์ จากกิเลสชั่วคราวนะและกิเลสที่มันเป็นเครื่อง กั้น ความดีของเราก็คือนิวรณ์ความที่เราเนี่ยมีความชอบใจอะไรอยู่เนี่ยที่มันเดี๋ยวก็คิดนั่นคิดนี่เป็นตัวโลภะขึ้นมาหรือความไม่พอใจทั้งหลายความฟุ้งซ่านรำคาญใจ นะกับเรื่องที่อดีตที่ทำแล้วไม่ทำทำไม่ดีบ้างทำดีบ้างที่ไม่ได้ทำอะไรเงี้ย หรือ ความที่หดหู่เสื่องซึมถีนมิทธะอะไรเงี้ยหรือวิจิตอิจฉาในการที่เราลังเลสงสัยกับการปฏิบัติกับคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นต้น ให้เราเนี่ยมาสยบ โรคร้ายทางใจตรงนี้ให้ได้ก่อนเรายังทำขั้นของการรักษาใจ ให้เอาชนะนิวรณ์ให้ได้เนี่ยให้ใจเราสงบให้ได้ก่อน นะเรามาเป็นเพียงแค่เอาชนะไม่ให้กิเลสเนี่ยมันทำให้กายวาจาใจของเราผิดไปมารักษาศีลให้ดีให้ได้ก่อน ใช่ไหม แค่นี้ได้ก็เก่งไหม แค่นี้ได้ก็ดีแล้วนะไม่ใช่ว่าแค่นี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ทำง่ายๆเลย ในการที่เราเนี่ยจะเอาชนะนิวรณ์ได้ทำให้ได้อุปจารสมาธิ ทำให้ได้ ในถึงขั้นของ ฌานสมาบัติอะไรอย่างนี้นะ